ใช้ Canva ให้เป็น ขายอะไรทุกท่านได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับผมเนาะต่อไปขายใครสำคัญมากๆนะทุกท่านครับผมเนาะอาจจะใช้คำว่า Dream Customer ด้วยก็คือลูกค้าในฝันนะครับทุกท่านเนาะแบบประกันที่เรานะครับเลือกมาแล้วว่าจะขายอะไรเนี่ยนะผมแล้วลูกค้าคือใครครับทุกท่านทุกท่านจะต้องถอดออกมาให้ได้นะครับตรงนี้สำคัญมากๆคือนะครับเราจะเอานะครับผมเนาะ สินค้าเนี่ยมาผูกกับลูกค้าให้ได้นะครับผมเราจะนำเสนอในมุมที่แบบว่าเฮ้ยลูกค้าจะได้ประโยชน์อะไรจากสินค้าของเรานะครับผมเมื่อนะครับผมเนาะเรารู้ว่าสินค้าตัวนี้คืออะไรใช่ไหมทุกท่านเนาะและ Dream Customer ของเราคือใครนะครับผมแล้วเวลาเราทำคอนเทนต์นะทุกท่านเราจะเอานะครับผมสินค้ามาผูกกับ Dream Customer นะแล้วจะนำเสนอในสิ่งที่ลูกค้ากลุ่มนี้ Dream Customer ของเราเนี่ยสนใจเท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะทำอะไรก็แล้วแต่หลังจากนี้นะทุกท่านเนาะจะทำอะไรก็แล้วแต่หลังจากนี้จะคุยกับ Dream Customer เท่านั้นเนาะมุมประกันน่ะประกันมันมีมุมไอเดียการขายเยอะแยะมากมายถูกต้องไหมทุกท่านแต่เราจะนำเสนอ นะครับมุมที่เกี่ยวข้องกับ ลูกค้าเราเท่านั้นอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพ เนาะเราจะขายประกันสุขภาพเหมาจ่ายนะครับผมเนาะ Dream Customer ของเราคือใครครับผมเนาะก็คงไม่ใช่พนักงานบริษัททั่วไปเนาะหรือเราจะใช้อ่าเราหรือว่าเราจะ Dream Customer เป็นพนักงานบริษัททั่วไปก็ได้แต่เราจะนำเสนอในมุมอะไรครับผมสวัสดิการเสริมเนาะสวัสดิการติดโต๊ะนะครับผมเนาะสวัสดิการติดตัวติดโต๊ะเนี่ยมันต่างกันยังไงนะทำไมก็ต้องมีประกันสุขภาพเหมาจ่ายของตัวเองด้วยนะครับผมเนาะเราก็จะยี่และบทไปตรงเรื่องของสวัสดิการติดโต๊ะกับสวัสดิการติดตัวถูกต้องไหมทุกท่านเนาะเราก็จะยี่เป็นเรื่องอ่าขยี้เป็นเรื่องของแบบประกันสังคมมันเพียงพอไหมนะครับผมเนาะนะหรือว่าเราจะนำเสนอในมุมของควรทำไมต้องซื้อเพิ่มทำไมต้องซื้อประกันสุขภาพเพิ่มนะทำไมต้องซื้อเองอะไรพวกนี้ครับทุกท่านเนาะเพื่อมาเสริมเอ่อสวัสดิการหรือว่าเสริมความคุ้มครองให้มันนะมากเพียงพออะไรพวกนี้ทุกท่านแต่ถ้าเราไปพูดถึงประกันสุขภาพเหมาจ่ายกับเจ้าของธุรกิจล่ะนะครับผมเราก็เสนอได้เต็มๆเลยว่านะครับผมเนาะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะทำงานมาทั้งชีวิตนะอุทิศให้กับค่ารักษาโรงพยาบาลอะไรพวกนี้เพราะว่าคนที่ทำงานเป็นนักธุรกิจเนี่ยทุกท่านเนาะถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะผมเงินเก็บเขาก็จะหายไปเขาเป็นนักธุรกิจนะครับผมนะเขาไม่มีอะไรสวัสดิการอะไรติดตัวเลยถ้าวันหนึ่งป่วยขึ้นมาทำไงครับเงินที่ทำมาจากธุรกิจก็จะหายไปกับค่ารักษาถ้าโดนค่ารักษาแพงๆ สาม สี่ ห้าแสนเป็นมะเร็งขึ้นมาอาจจะเป็นล้านนะครับผมอาจจะหมดได้ถ้ามีประกันสุขภาพมันก็จะช่วยเขาได้อย่างไงเห็นไหมครับทุกท่านประกันเหมาจ่ายเหมือนกันแต่ว่าถ้า Dream Customer ต่างกัน นะมุมพูดต่างกันคอนเทนต์ต่างกันไหม ต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านครับ Dream Customer เนี่ยทุกท่านจะต้อง specific มาให้ได้ระบุเจาะจงมาให้ได้เลยว่าเฮ้ย Dream Customer ของฉันคือใครอ่ะอย่างนะครับผมนะอย่างประกันสุขภาพเหมาจ่ายเนี่ยเราอาจจะเอมไปที่นะครับผมเนาะเจ้าของธุรกิจเลยนะเมื่อเจ้าของธุรกิจเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะมันจะช่วยเจ้าของธุรกิจหรือคนที่ทำธุรกิจอย่างไงได้บ้างนะมันจะช่วยอะไรได้บ้าง save เรื่องของอ่าค่ารักษา save เรื่องของเงินนะครับผมเนาะทำงานมาทั้งชีวิตนะอุทิศให้ให้ค่ารักษาโรงพยาบาลอะไรพวกนี้นั่นเนี่ยพยายามหาบทพูดที่มันเกี่ยวข้องกับ Dream Customer ของเรา นะครับผมเนาะพอจะเห็นภาพมันทุกท่านนะขายใครนี่ยังไม่ได้ลงไปลึกไปนะทุกท่านเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปลึกตอนที่ยิง ad อีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้ทุกท่านขายอะไรเนี่ยเออขายใครเนี่ยอยากให้ทุกท่านแบบ dig ลงไปอีกนิดนึงก็ได้เนาะอยู่จังหวัดไหน นะอาร์ตเนี่ยเคยให้ทีมเนี่ยนะครับผมนะระบุจังหวัดมาเลยว่าอยากจะยิง ad ไปจังหวัดไหนลูกค้าคุณอยู่จังหวัดไหนนะคุณอย่ามาบอกว่ายิง ad ทั่วประเทศนะผมถ้ามีเงินมากพอแนะนำแต่นะผมถ้ามีเงินสามร้อย ห้าร้อยเนี่ยคุณต้องระบุมาเลยว่าคุณจะยิง ad ไปจังหวัดไหนจังหวัดที่คุณอยู่ไหมหรือจังหวัดรอบข้างไหมหรือกรุงเทพแล้วสี่สิบโลไหมนะหรือเชียงใหม่ชลบุรีไหมระยองไหมคุณต้องระบุออกมาให้ได้เลยเขาทำธุรกิจอะไรอายุเท่าไหร่ชายหรือหญิงผลิตภัณฑ์นี้จะขายชายหรือหญิงนะคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นไงขายคนรวยหรือว่าขายคนระดับกลางหรือว่าขายคนที่ล่างลงมาเนี่ยทุกท่านต้องระบุออกมาให้ได้เพราะว่าอะไรครับผมประกันเนี่ยทุกท่านมันเป็นสินค้าที่ไม่ได้ขายให้ทุกคนทั้งประเทศ ถูกต้องไหมทุกท่านเนาะคนที่ซื้อประกันได้จริงๆมีหยิบมือเดียวนะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์อาร์ตว่านะทั้งประเทศไทยเนี่ยมีเจ็ดสิบล้านคนคนที่จะซื้อประกันได้จริงๆอาร์ตมีแค่ประมาณสักสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ไหมทุกท่าน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่กี่ล้านคนเราจะต้องคุยกับคนแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น อ่าอันนี้คือ key เลยนะทุกท่านเนาะนะครับผมเราจะต้องคุยกับคนที่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเราจะคุยกับ Dream Customer ของเราเท่านั้นนะคนที่ไม่สนใจประกันเราจะไม่คุยเลยครับทุกท่านเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปเปลี่ยนแปลงแนวคิดของคนที่ไม่ซื้อประกันให้มาซื้อประกันได้เพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านเราจะตำน้ำพริกละลายแม่น้ำถ้าเราไปคุยกับผิดกลุ่มเป้าหมายวันนี้ทุกท่านครับ ย้อนกลับมาดึงสติกลับมานะครับผมขายใครนะครับผมดึงมาให้ได้จดมาให้ได้ระบุมาให้ได้ครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับทุกท่านเนาะเดี๋ยวเราจะมาลงเรื่องของคอนเทนต์เราจะมาลงเรื่องของการยิง ad นะครับผมให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเราจะคุยกับกลุ่มเป้าหมายเท่านั้นหลังจากนี้เป็นต้นไป